นี่ไทย เขาบอกมาว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ปล่อยความร้อนเนี่ยไม่ควรไว้ในห้องแอร์นายคิดว่ายังไง
โดนหลอกแล้วอะไรที่ร้อนๆน่าจะทำให้เย็นไวต้องทำไงต้องเอาไปไว้ที่เย็นๆ
เพราะงั้นเราก็ต้องไว้ในห้องแอร์ถูกแล้ว
ถูกแล้วครับแต่ว่าถูกจ่ายค่าไฟเพิ่มต่างหากครับเพราะการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีการปล่อยความร้อนเช่นกาต้มน้ำหม้อหุงข้าวไว้ในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศจะทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักขึ้นซึ่งก็หมายถึงค่าไฟที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นห้ามนำอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ปล่อยความร้อนไว้ในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศแบบนี้สิครับถึงจะใช่เลย
แล้วเราต้องทำยังไงดีอะ
ก็ไม่ยากย้ายแอร์ไปติดห้องอื่นแค่นี้ก็ไม่เปลืองแล้ว
อุ้ยฉลาดสุดๆ
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค